เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้นะทุกคนนะเราก็มาอยู่กับทีมงานของเรานะฮะ ก็มากับรถเกรดเดอร์นะครับผมนี่แล้วก็รถแท็กเตอร์ครับผมนี่เดี๋ยวพามาชมก่อนอันนี้เห็นบ่อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราข้ามไปเลย นี่คันนี้ครับผมเป็นแคทนะก็เป็น รถแท็กเตอร์คันใหญ่เลยนะทุกคนนะนี่ครับ ก็จะมีโคมัสุด้วยนะคันนี้น่าจะไป อยู่ในแม่น้ำมาประมาณปีหนึ่งนะทุกคน <laughs> สภาพครับผมโอ้โห เดี๋ยวเราจะย้ายไปดันถนนบนภูเขานะครับผมไปดันดินที่มันสไลด์มาถมทางอะไรเงี้ยนะครับผม ไปทำทางใหม่บนภูเขากันนะครับก็เตรียมรถมาเรียบร้อย ของเรานี่มากับโอ้โห ของแรครับผม นี่วัยรุ่นเมกาครับผมก็เป็นหัวลากหน้ายาวครับผม ไม่ใช่ยาวแค่หน้านะครับผมตัวรถนี่ยาวมากเลยนะครับผมหัวลาก นะครับยาวกว่า10ล้ออีกคันนี้น่าจะมีประมาณกี่ล้อเนี่ยนะครับผม4 3 12เท่าไหร่วะ12 13 14น่าจะประมาณ14ล้อนะทุกคนนะครับเยอะมากเลยนะยาวด้วยครับแต่งนะครับผมเป็นลายแคทนะครับนี่ นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะย้ายใส่คันนี้ครับวิ่งขึ้นเขาไปเลยนะครับผมก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยละกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่าครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ครับผม ไปสตาร์ท
นะครับ
เสียงรถเราครับผมก็ จะ
นี่รถเรานี่
แน่นๆหน่อยนะทุกคน
รถเรานี่ไม่มีพวงมาลัยนะผมรถเรานี่เป็นแบบแนวคันโยกอย่างเดียวนะ
เอามันเป็นอันนี้ไงเป็นล้อตีนตะขาบไง
เลี้ยวกดอย่างเดียว แล้วผมมันเป็นแบบคันโยกข้างเดียวอะพี่ที่เหลือเป็นปุ่มหมดอะสวิตช์หมดเลยอะ
ใช่
แล้วผมจะขึ้นได้ไหมนี่
มันก็ขับง่ายไงขับง่าย
แล้วผมคันอย่างใหญ่เลย
ปึ๊บโอ้เกตกองดินไปแล้ว
ขึ้นได้จริงเหรอพี่
ขึ้นได้ดีอยู่ขึ้นไม่ได้มาเดี๋ยวพี่ย้ายไปให้มา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
รถพี่หัวลากพี่มันคันใหญ่ไงมันแรง
ไอ้หางโอ้จะร่วง
อะไรเนี่ย
เออมันไหลพี่รถผมไหล
ไม่ไหลเก็บก็รัดเชือกไงดิดูไอ้เปานี่เห็นไหม เปาไปแล้วน่ะเห็นไหม รัดเชือกเนี่ยเปารัดเชือกไปแล้ว
ไอ้คันผมมันใหญ่กว่าเปาไงพี่เอ้ยอะไรเนี่ยมันชอบ
ไม่เกมขึ้นไม่ตรง
ไม่พี่ไม่ผมอะขึ้นตรงนั้นแล้วรถมันไหลพี่รถมันสไลด์อะพี่
เอาเหรอ เด๋ยว
รถีมันดิฟอะ ได้อยู่ได้อยู่
นี่พี่ขึ้นแบบอย่างนี้เลยอ่ะ นี่ครับผม โอ้ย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 ของพี่ก็ไม่ตกโอ้ยโอ้ย
อะไรนะของผมเป็นแบบพี่เลยไม่อกี้เลย
เอ้ย
ผมก็เป็นแบบพี่เลย โอ้โหเรานี่รถใหญ่นะทุกคนนะ
เดี๋ยวจึ๊บ จึ๊บจึ๊บโอเค มันก็จะเหลื่อมๆหน่อยนะครับ ไป เดี๋ยวเรารีบไปกันเลยดีกว่าเกมจำทางได้ไหมอ่ะไอที่เราไปเมื่อวานอ่ะ
อ๋อพี่ไม่นำเหรอพี่ <laughs> จำได้อยู่พี่จำได้อยู่แต่มันเข้าเมืองมันต้องเลี่ยงเมืองนะพี่ทางมันเล็ก
พี่ ได้ แล้วรถเรามาแบบคันใหญ่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่ ต้องหาทางอื่นนะพี่ตอนเนี้ยนั่นแหละหลักๆเลยคือเราจะไปยังไง
ไปไงนี่ เลี้ยวขวาไปก่อนปะ เลี้ยวขวาไปก่อน รถคันใหญ่อะทุกคนนะรถคันใหญ่ไปลำบากนะครับ
แป๊บนึงพี่ เออนั่นแหละเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายพี่
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเนาะ โอเค
น่าจะ ถ้าไปได้นะพี่พี่ต้องดูแมปด้วยผมก็ไม่รู้อ่ะ
มา
โอ้ยดูรถเรา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
งานจ้างครับผม รถคันอย่างใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าหัวลากอีก
แทรกเตอร์คันใหญ่
ดูรถแบบของเปาเลย <laughs> ก็ชิวอ่ะ
40 ล้อไปชิวเลยอ่ะ
รัดโซ่สบายสบายอ่ะ
เออ นี่รัดโซ่ไม่ได้ของเกมรัดได้ไหม เลี้ยวซ้ายเหรอ
ผมรัดได้แต่เชือก แต่มันไม่ขึ้นนี่
เลี้ยวซ้ายเหรอ
พี่ลองดูใน map พี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปได้ไหมทาง map มันเล็ก
ไอ้ไม่ได้เปิดแมปด้วยล่ะ
ผมกด ESC ดู map เอาอะ อ่าเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ
อุ้ยกิ่งไม้กิ่งไม้ครับผม
ไปได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่มันต้องไปทางเล็กๆอะพี่เป็นทางดินอะ ใน map อะที่มันบอกอะ
ตรงไปใช่ไหมตรงไปเลยเนาะ
เลี้ยวขวาพี่ข้างหน้า
เลี้ยวขวาเหรอ
แยกเลี้ยวขวาเล็กๆอะนะ
อ๋อนี่ไง เนี่ยนะ
ใช่พี่โอ้ยกิ่งไม้ผมกลัวรถร่วงว่าร่วงมาขึ้นอย่างยาก
ของพี่นี่แบบรัดเชือกไม่ได้นะนี่
อ่าพี่ ตามทาง
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
ตามทางไปถึงแยกแล้วเลี้ยวซ้ายพี่แยกใหญ่นะ
นี่เหรอ
แยกเล็กแยกแยกถึงแยกนั้นถึงแยกนะแล้วเลี้ยวซ้าย
สรุปแยกไหน
ไม่รู้ว่าพี่มันมีแยกหลายอันอะมาซ้อนกันอยู่พี่พี่ลองดูดีๆ
โอ้โห
พี่ลอง นั่นแหละนั่นแหละเลี้ยวซ้ายไปแล้วตามทางเข้าไปเลยตรงเรื่อยๆเลยพี่ น่าจะนะน่าจะตรงเรื่อย
ทางเล็กครับผมทางเล็กนะแมปนี้มันเป็นแมปแบบส่วนมากมันจะเป็นภูเขาอะไรอย่างนี้นะครับผม
ๆชนบทใช่ครับโอ้โหพี่ไปได้ไหม
ชนบทแบบบนภูเขาได้โอ้โห นี่
อ่าพี่เสร็จแล้วถึงเลี้ยวเลี้ยวซ้ายพี่เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ไอ้มันระ ดับเทพ ไอ้มันระดับเทพอยู่แล้วนี่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเจอถนนปูนเจอถนนปูนแล้วเลี้ยวขวาแล้วมันจะถึงทางเก่าของเราพี่
เออพี่โยกก่อนมันเลี้ยวไม่พ้นหรอรถพี่มันยาว
ผมก็ไม่พ้นนี่ ผมไม่รู้ว่าใบ
เอา
ดันของผมมันจะไป นี่ผมตัดไล่ไล่เลยมันต้องตัดไล่อะไปไม่ได้ นะถึงตรงนั้นแล้วถึงแยกต้นไม้แล้วเลี้ยวขวาพี่ แล้วเราก็จะเข้าเมือง เสร็จแล้วเราก็ตามทาง
อย่างเล็กอะทางอย่างเล็กอันนี้ดีนะแบบมีลานกว้างให้เราแบบได้ตีวงอะได้ตีวงเลี้ยวเนี่ยเห็นไหม อือหือ
ทางไอ้ทางดินสไลด์อยู่ไหนนะ
ทางนินสไลด์เหรอนี่ไงเนี่ยจะถึงแล้วเนี่ยเออเนี่ย
ไอ้ผมที่นำ ผมหาไม่เจอในแมปไงเออ
เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวขวาไปเนี่ยโอ้ทางเล็กมากครับผม
จะแดกต้นไม้แล้วผม
เดี๋ยวอันนี้ทางเล็กมากเดี๋ยวก่อน โอ้ย
เลยผมไปไม่ได้พี่
ได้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 
ตรงนี้ผมไปไม่ได้ไม่ตรงนี้ผมไปไม่ได้รถผมมันกว้างรถผมตัวรถแทรกเตอร์ผมมันใหญ่ไง
ไม่ รถพี่ก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
กว้างออก
กระเป๋ามันไปติดอะไรวะน่ะ
ร้านแม่งเกาะรั้วเนี่ย
เรา เราต้องรัดพุ่มนะ
อืม
รถผมนี่ห้ามเผื่อ รถผมนี่ต้องเผื่อระยะด้วย
แคบมากเลยอ่ะโอ้โหดูดิครับรถเราแบบเป็นคันใหญ่นะทุกคนนะ คันใหญ่คันยาวครับผมนี่โอ้โห
เอาไว้ได้ไหม
นี่เดี๋ยวพาไปดู โอ้ดูดิ
ต้อง
ดูดิดูดิ
เข้าตรงนี้นะโอ้ยเป่าติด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 
แบบ แบบ มันเล็กมากเลยอ่ะดูดิ
ไปนั่นเองติด
โอ้โห
พี่ไม้ไปได้ไหมพี่
น่าจะได้อยู่มั้งอ่ะ
พี่ไปไม่ได้ผมคิดผมนี่คิดหนักเลยนี่ผมปิดถนนแล้วนี่
โอ้ของพี่อันนี้กว่าของเกมอีกนี่
ต้องใช้มุมมองข้างหน้าดูทางอะ ต้อง
ป๊าบ
เอาข้างหน้าเผื่อผมต้องเลี้ยวโค้งเผื่อโอ้ผมว่าผมไม่พ้นโค้งนี้แน่
เอาละเดี๋ยวเราจะได้จอดข้างทางตรงนี้นะเราจะได้แบบวิ่งรถขึ้นไปอ่ะ
นั่นไงว่าละ
ไม่เนี่ยมันถึงแล้วเนี่ยมันถึงทางเข้าแล้วนี่
ไม่ผมรถผมมันมามันโค้งตรงนี้ไม่มาไม่ได้
ชืบ
ไปติดนั่นไง
เออ โอเคนี่
ใบรถผมมันติด ไอ้ที่ดันดินตรงดันที่ดันดินผมมันติดอ่ะ
ไปแล้วโอ้จัดเกมไม่เชียร์เลยดิ
เออ ไม่ใช่ไม่เสียที่มันไม่ได้มันมาไม่ได้มันติด
เออ
มันติดรั้วเนี่ยแนวรั้วนะ เอ้ยติดทุกคนไปไม่ได้อ่ะทุกคนโค้งนี้ ที่มันก็เหลือเยอะแยะไม่ไม่ขยับ
ไปดันกองดินให้เรียบเด้อเปาแบบว่าไม่ต้องดันถึงพื้นเด้อเอาแบบให้มันเรียบๆอ่ะ
เออ เราจะมาได้แล้ว
เปาไปไหนแล้ววะ
โอเค
เปาขึ้นไปนู่นแล้ว
แล้วทางอย่างแคบพี่ ผมไปได้ไหมนี่ทางนี้รถผมโอ้รถผมเกรดเดอร์ผมไปไม่แท็กเตอร์ผมไปไม่ได้ติด
<laughs>
มันแคบจริง มันเป็นรั้วผมต้องยกละทุกคนไม่ได้ละ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เราต้องบิดจาก เราต้องบิดจากต้องบิดจากเทรลเลอร์นะ ต้องบิดจากหางโลเบตมา
<laughs> โอ้ย ก็เป็นยังสี่เนาะบัดนี้
เนี่ยโดนตาลเรียบฟังนั่น
มันไปไม่ได้
เป็นอย่างซี่
ข้างล่างน่าสงสารเอ้
เลยนี่ น่านติดรั้ว ใบแท็กเตอร์ผมติด
เออ
เอ้ย รั้วเขาแตกหมดแล้วนี่ <laughs> ติด
ไอพี่เกียรติไปก่อน
พี่ผมไปไม่ได้
เดี๋ยวให้เปาดันให้เรียบก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยเกตตามหลังดีกว่า เดี๋ยวให้เปาดันรอเพราะว่า
ดันขึ้นหรือดันลงเนี่ยพี่
เอาที่สะดวกเลย มันยาวไปจนสุดถึงถนนใหญ่ด้านบนอ่ะ เอาแล้วแต่สะดวกเลยนี่
เขาเริ่มงานแล้วนี่ เขาเริ่มงานเราไม่ได้เริ่มอะไรเลยนี่
ทำไรนี่ทำไร โธ่ นี่ดูอาจารย์นี่เดี๋ยว
พี่แป๊บนึงมันติด ติด
อาจารย์จะขับรถให้ดูครับผม
จากมันติดพี่โอ้รถติดแล้วโอ้แย่แล้ว
เก็บขับมายังไงเนี่ยมันติดนี่ ติดอะไรเนี่ย
นั่นแหละผมมุดรั้วมาไงพี่
อ๋อมันติดตรงนี้นี่
ไอ้ตรงใบมันติดพี่
โอ้โห เกมนี่สุดยอดไปเลยนะ เดี๋ยว ย้ายรถมายังแบบไม่ถึงเลยทุกคน เอาไป เดินหน้าไปเดินหน้าไปเออนั่นแหละ เอาอย่าเพิ่งเลี้ยวดิจานตรงไปก่อน
ตรงก่อนตรงก่อนแป๊บนึงพี่ตรงถอยถอยถอย
โอ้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 ร
ถอย ถอยถอยถอย รถคันใหญ่อะแท็กเตอร์ใหญ่เจอละเออติดที่ติด
ถก็คันใหญ่ เออ เดี๋ยว
ติดทางฝั่งนี้ติดฝั่งขวา
เอาไป
อ่า
รถแทรกเตอร์มันอยู่ยังไงของมันนี่ เออเดี๋ยวจอดตรงนั้นแหละ
ไปครับ
ไม่งั้นเก็บก็วิ่งขึ้นไปเลย
โอ้
ลัดมานี่มาอีกไกลอยู่นะ เก็บวิ่งมาเก็บวิ่งมาลัดมานี่
ได้พี่ได้ได้
เก็บลัดมานี่มันไกล
ไอ้ได้อยู่รถผมแรงอยู่พี่
แน่ใจเหรอ ได้
ซิ่งอยู่พี่น่าจะซิ่งอยู่
น่าจะอีกแล้วอ่ะโอ้โห ไอเปามันดันนู่นแล้วอ่ะไอเปาดันด้านบนแล้วอ่ะ
เฮ้ยพี่เชื่อผม เปาดันไม่รอใน
นี่เราเกตขึ้นเราทำถูกหรือเปล่าวะเนี่ย
จริงๆมันต้องดันลงไม่ใช่เหรอ
เกตให้เราเรียบก่อน
<laughs> เนี่ยรถผมก็ซิ่งอยู่นะ
ซิ่งตรงไหนอ่ะ ดูดิไอเปาได้เนี่ย <laughs> ดูเขาเดินมาอยู่นู่นอ่ะโอ้จะถึงตอนไหนวะเนี่ย
<laughs>
ดูดิ โอ้
ได้ไปประกอบฉากก็พอแล้วพี่
ได้ประกอบฉากแบบนี้ก็ไม่ไหวได้ดิ ไปประกอบฉากดิ
โอ้โห ก็รถเขาก็ซิ่งกันจัดเลยอะดูรถเราโคตรเต่าเลย
ซิ่งอะไรเนี่ยเขาวิ่งขึ้นมาจอดด้านบนกันหมด มีแต่คุณนั่นแหละไปจอดนู่น
เอาพี่ขับขึ้นไปได้
มันขับขึ้นมาได้มันเป็นทางขึ้นนี่แหละ เดี๋ยวพี่ไปดันลงมาดีกว่าพี่จะดันฝั่งซ้ายก่อน
อ่า
พี่
เออพี่อยู่ดีรถผมมันก็ดันดินเฉยเลย
เกมไปดันให้มันดันดินทำไม
ใบมันหลบ ใบมันหลบดินไม่พ้นเลยพี่ทีนี้ เดี๋ยวผมวิ่งกลับขึ้นไปครับผม
รถเปาดันไหวปะน่ะ
อย่าได้ห่วงกันเลย
มันดันอ่ะมันดันได้พี่แต่มันไม่เรียบ
อย่าได้ห่วงกันครับ <laughs> ค่อยๆไปนะทุกคนนะ
จะดันจากด้านบนไปได้นี่ ป๊าบดันไปแล้วดิ ป๊าบนี่
รถไฟมาแล้วเห็นแล้วรถผมเร็วนะ
เอ้ยนี่เลยรถอันนี้พี่ดันได้อยู่นะ ดูดิ ดูเปาด้วยดิ เนี่ยพี่มาดันจากด้านบนลงไปเดี๋ยวโอ้โคตรเอาอ่ะ โอ้รถเกตเตอร์รับจบครับผมแหม เป็นคลื่นเป็นคลื่นมาอยู่
เราจะดันแนวไหน
เปามาดันข้างล่าง นี่เปาเห็นไหมพี่ดัน
เอาผมมาละ
เอ้ยพระเอกมาแล้วเว้ยโอ้โห ลูกพี่มาดันจากด้านบนไปนี่
<laughs> เป่ารถคันโคตรเล็กอะน่ารักเลยรถเป่า ดินไม่ smooth นะพี่ผมว่าขึ้นไปข้างบนดีกว่า
ไม่มันไม่ดินมันเยอะเราต้องแบบเกรดให้มันบางๆอ่ะ เกมดันแบบกองใหญ่ๆมาก็ได้เนี่ยกองใหญ่ๆมันดันยากเนี่ยเห็นไหมรถแทรกเตอร์ดัน
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
เนี่ยไอ้เปาช่วยดันอยู่เนี่ยข้างล่างเนี่ย พี่ก็เกรดให้มันเรียบก็พอแล้ว
ผมขึ้นมาข้างบนเลยนี่ แล้วผมกำลังปีนขึ้นไปอยู่ <laughs> รถโคตรแรงเลยพี่รถผมอ่ะ เออ เอาสู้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 ได้ลูกหลานเด้อ
อันนี้ดินมันถล่มลงมาครับผมดินสไลด์นะฮะบนภูเขานะ นี่ครับ ถอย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 
มาผมมาถึงยอดดอยแล้วมา
ถอยครับถอยครับ เดี๋ยวพี่กลับรถวิ่งขึ้นไปดีกว่า ดินเยอะอยู่นะอันนี้ นี่เดี๋ยวเราจะได้วิ่งเส้นนี้กัน
ผมจัดการกองใหญ่ๆให้
เราดันไว้ก็จะได้วิ่งเส้นนี้กัน <laughs> แอปเปิลมันติด
เกรดเดอร์คันนี้มันดันดินไม่ไปอ่ะพอดินมันขึ้นกองเต็มหน้าใบเกตมันไอ้แทรกเตอร์
ไม่เกมไปดันดิน
พอดินมาเต็มหน้า
เกมไปดันโดนขอบอันนั้นไงขอบหินน่ะขอบขาวๆอ่ะ มันดันไปอยู่นะ
มันเต็มอ่ะถ้า damage ถ้าไอ้เปอร์เซ็นต์มันเต็มในใบนั้นแล้วดินมันจะเทลงทีเดียวหมดเลยพี่
โอ้พี่ว่าเกม
เออเห็นไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรถเกรดตามหลังก็ได้อะ
ผมทำให้มันดินมันกระจายพี่ พี่เก็บงานทีหลังได้ครับผมพี่เชื่อผม <laughs> โอ้แคทไม่ไหวเลย
โอ้คันตั้งใหญ่แล้วนะ ว่าเกมดันไม่เป็นอ่ะ
นี่มาละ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 เป่ามาละมาละ ผมกำลังดันลงไป
เนี่ยพี่เก็บ smooth อยู่นี่ แต่มันก็จะยากหน่อยนะทุกคนนะ
เนี่ย
เปากำลังดันขึ้นมาเนี่ยดูดิ เปาไปทางไหน
ผมกำลังดันลงไป เอ้ยรถผมกระโดดอีกแล้วพี่
โดนอะไรเก็บไปดันโดนหินอ่ะ อันนี้พี่ปรับฐานแบบขึ้นนะนี่แล้วนะขึ้นสุดแล้วนะมันก็ยังกวาดดินเยอะอยู่ แต่ต้องทำให้ดินมันบางก่อนอ่ะ
ดันผมกำลังดัน ผมดันจะสุดแล้วนี่
ต้องทำให้ดินมันบางอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ถมตรงนี้
เนี่ยมันบางแล้วนะผมจัดการให้มันบางแล้วนี่
ฝ่านี่ครับฝ่านี่
กำลังปาดดินออกให้ครับ
นี่
เฮ้ยไหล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 ลงเหว เสร็จแล้วบ่อ้าย18 นาทีแล้วนี่
อะไรก็
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่18 นาทีแล้วนะพี่
โอ้มันยังดันไม่เสร็จเลยนี่
มาแล้ว
เปากำลังดันอยู่ด้านบนอยู่เลยนะ มันดันขึ้นไปไม่ได้วะโอ้ ต้องถอยขึ้นไปมั่งนี่พี่นี่
ว่าแล้วผมดันไม่ไหวว่ะไปเกาะแท็กไปเกาะดูสถานการณ์รถข้างบนดีกว่า
โอ้ตายแล้วแบบนี้
<laughs> เป่ากำลังซิ่งลงมาพี่ ซิ่งอย่างไวด้วยของมัตสุ
มัน พี่ว่ามันน่าจะดีกว่าเดิมอยู่นะ
บักหำหน่อยนี่ <laughs> รถผมต้องใส่ทั้งเจาะเลย
จืบจืบจืบ
ได้ละบอยได้ละบอ อ๋อดูโคมัสุดูโคมัสุ
โอ้น่าจะอีกเยอะอยู่นะ เอาจริงอ่ะ
เอาเอาค้างค้างค้างเอาปิง อยู่ดีปิงก็ขึ้นระเบิดลงบ้านข้างบ้านพี่วันนี้
โอ้โห ตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่นี่แหละครับ
<laughs> เอาแล้ว
นะ
ต้องบอกพี่กัดนะครับต้องบอกพี่กัด
พอก่อนไหม
ครับผม
เรา
พักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อนพอละพอละ
แล้ว ถนนโอ้โหดูดิ
นี่นี่เลี้ยวมานี่เลี้ยวมาหาผมนี่นี่จอดตรงนี้ก่อนนี่
ถมตรงนี้พอดีเลยนี่ โอ้ยเอาละครับผม ทำงานบนเขานี่มันช่างลำบากซะเหลือเกินนะครับผม
โคมัสุกำลังมาพี่ โอ้โหแคทคันนี้ไม่มีเครื่องเลยอะ
อันนี้เราก็แบบ
ไม่มีเลยเลยพี่แคทคันนี้
ดันออกมาแล้วนะทุกคนนะดันดินกองดินได้แล้วนะ แคทคันนี้ไหนเครื่องอยู่ไหนอะ
ไม่มีพี่
ไหนไม่มีมันอยู่ข้างในนี่ไง
เดินทะลุเข้ามาเดินทะลุเข้ามาได้พี่พี่ดู
อ๋อ <laughs> ข้างในกลวงว่ะ นี่เดี๋ยวไปดูของไอ้เปาก่อน ไอ้เปานี่มันมีเครื่องนะนี่คันนี้ดีอยู่นะคันนี้ ผมมาสู่นี่
นั่นพี่โดนย้อมแมวนี่
นี่คันนี้ดีอยู่น่าจะเอาไปแต่งอ่ะ
ไม่มีเครื่องมันจะสตาร์ทได้ไงล่ะครับ
เอาไปใส่แต่งเนาะเอาไปแต่งนะคันนี้นะ
ใช่พี่
รอครับผม
ไป
ก็
คลิปดีกว่าผม
คลิปนี้ครับผมใครที่ชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมก็ มาดันดินนะครับผมดินสไลด์บนภูเขานะก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ครับผมอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยละกันนะครับผมสวัสดีครับ